No battery.
สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามรับชมวิดีโอทางช่องKoonTrip YouTube นะครับ วันนี้จะพาท่านมาชมวัดถ้ำคูหาสวรรค์ อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วัดถ้ำคูหาสวรรค์นี้นะครับก่อสร้างเมื่อปี 2521 นะครับ โดยหลวงปู่คำคะนิง จุลมณีนะครับ ซึ่งหลวงปู่นี่ก็เคยปฏิบัติธรรมและอาศัยอยู่ ในถ้ำแห่งนี้นะครับ หลังจากนั้น ต่อมาก็มีแรงศรัทธา จาก ผู้เลื่อมใสด้านพุทธศาสนานะครับ ก็เลยมา พัฒนาให้เป็นวัดนะครับ ภายในวัดนี้ก็จะเป็น ติดริมน้ำโขงนะครับ สามารถชมวิว ฝั่งตรงข้ามเป็นสปป.ลาวนะครับ
ไปนู่นไปนู่น
เรามาชมวิวกันก่อนนะครับ ตรงที่เป็นแม่น้ำคือแม่น้ำโขงนะครับ ตรงข้ามจะเป็นเพื่อนบ้านสปป.ลาวนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูภายในถ้ำข้างล่างนะครับ นี่ก็ค่ำแล้วแต่นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะครับ มาจากหลายกลุ่มหลายฝ่ายนะครับ ก็จะมีบันไดลงไปนะครับ เดินลงไปมาดูป้ายอีกทีนึง วัดถ้ำคูหาสวรรค์หลวงปู่ คำคะนิง จุลมณีนะครับผู้ก่อสร้าง ก็เดินลงมา ข้างล่างเพื่อจะไปดูถ้ำนะครับ ก็จะมีบันได สองชั้นนะครับ มาข้างล่างนี่จะเป็นหินชะโงกนะครับ เป็นถ้ำ กว้างๆโล่งๆ แล้วก็มีสังกะสี มีเมทัลชีตคลุมไว้อยู่ หลายท่านมากราบบูชา บนบานศาลกล่าว ได้ผลประการใดก็จะมาถวายไก่นะครับ มาถวายไก่มาถวายรูปสัตว์ต่างๆ ลงไปอีกชั้นหนึ่งก็จะมี ครับลานกว้างๆลานปฏิบัติธรรมนะครับ มีรูปพระพุทธรูปมากมาย ท่านก็มากราบไหว้พระพุทธรูปตรงนี้นะครับ ข้างในอุโบสถนี่จะเป็น ที่บรรจุโลงแก้วของหลวงปู่คำคะนิงจุลมณีนะครับ แต่ ในวันนี้ปิดบ่าย 2 โมงนะครับ ไม่สามารถเข้าไปได้ ไม่สามารถ ไปกราบสักการะได้ ได้แต่อยู่ข้างนอกนะครับ ก็ถ่ายภาพ ทั่วไป ถ้าท่านจะมากราบไหว้สรีระของหลวงปู่คำคะนิง ต้องมาไม่เกินบ่าย 2 โมงของทุกวันนะครับ หลวงปู่คำคะนิงนี่ มรณภาพเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2528 นะครับ สิริอายุ ได้ 91 ปี แล้วก็พรรษาด้าน พระนะครับ ประมาณ 46 พรรษา หลายท่านก็เลื่อมใสได้ยินชื่อเสียงเรียงนาม จะมากราบไหว้สรีระนะครับ
Und der Kommunenpartei. Aber Wirtshaus von hier aus braucht man nicht gehen. Und dann, da ist schon.
หลวงปู่คำคะนิงนี่นะครับ มี การออกบวช และก็ธุดงค์ปฏิบัติ ธรรมเคร่งครัดในศีลฤาษีโยคีนะครับ ฝึกฝนตนเองอย่างเคร่งครัด ละเว้นความชั่ว บางวันก็ฉันอาหาร 7 วันบ้าง 15 วันบ้างนะครับ บำเพ็ญเพียรจน เก่งกล้านะครับ ด้านวิชาฤาษีนะครับ ทำให้หลายๆท่าน นิยมมากราบไหว้นะครับ มีวิวด้านบนนะครับ หอชมวิว ตรงข้ามก็จะเป็นสปป.ลาว แล้วก็ แม่น้ำโขงไกลๆนู่นก็จะเป็น แม่น้ำสองสีนะครับ ด้านไกลๆนู่น สวยงามยามเย็นครับ เงียบสงบ นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายภาพกันณจุดนี้ แล้วก็ชมวิวแม่น้ำโขง กับฝั่งประเทศเพื่อนบ้านไปพร้อมๆกันนะครับ หลายจุดเด่นนะครับ สวยงาม ถ้าเข้ามาใกล้ๆก็จะเห็นของยักษ์นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะลงไปข้างล่าง วันนี้นักท่องเที่ยวน้อยแล้วก็ มาค่ำจนเกินไปนะครับ ปกติจะ นักท่องเที่ยวจะเยอะแยะนะครับ มากมาย ทริปนี้คงมีแค่นี้ก่อนครับ ถ้าไงกดติดตามKoonTrip YouTube ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไป ทริปนี้ มีแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ